จุดประสงค์ในการทดลอง หนึ่ง อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความดันและความลึกในของเหลว เมื่อความหนาแน่นของของเหลวมีค่าคงตัว สอง อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความดันและความหนาแน่นของของเหลว เมื่อความลึกมีค่าคงตัว
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ
วิธีทำกิจกรรม ตอนที่หนึ่ง หนึ่ง เติมน้ำลงในหลอดแก้วรูปตัวยูของแมนโนมิเตอร์ให้พอดีกับสเกลศูนย์ แล้วต่อสายยางกับหลอดแก้ววัดความดันดังรูป สอง เติมน้ำลงในกระบอกตวงให้ระดับเท่ากับสเกลสูงสุดของกระบอกตวง และกำหนดให้ตำแหน่งผิวน้ำเป็นความลึก h เท่ากับศูนย์ สาม จุ่มหลอดแก้ววัดความดันของแมนโนมิเตอร์ลงในกระบอกตวงที่มีน้ำโดยผิวของเหลวในหลอดวัดความดันอยู่ลึกจากผิวน้ำในกระบอกตวงเป็นระยะ h ต่างๆ บันทึกความลึกและความดันที่อ่านได้จากแมนโนมิเตอร์ สี่ เขียนกราฟระหว่างความดัน P และความลึก h ในของเหลว โดยให้แกนตั้งเป็น P และแกนนอนเป็น h
การทดลองตอนที่สอง หนึ่ง วัดความดันเมื่อของเหลวในกระบอกตวงเป็นน้ำ น้ำเชื่อม และน้ำเกลือ ที่ระดับความลึก h เท่ากัน บันทึกความดันที่อ่านได้จากของเหลวแต่ละชนิด สอง เขียนกราฟระหว่างความดันและความหนาแน่น โดยให้ความดันเป็นแกนตั้ง และให้ความหนาแน่นเป็นแกนนอนค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง จากการทดลองตอนที่หนึ่ง กราฟระหว่างความดันกับความลึกเป็นเส้นตรง แสดงว่าความดันในของเหลวแปรผันตรงกับความลึก จากการทดลองตอนที่สอง กราฟระหว่างความดันกับความหนาแน่นเป็นเส้นตรง แสดงว่าที่ระดับความลึกค่าหนึ่ง ความดันแปรผันตรงกับความหนาแน่นของของเหลวค่ะ